สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับช่อง F R Y F R Y ไฟนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาให้ทุกคนดูบ้านบาร์บี้ยักษ์ค่ะ ทุกอย่างที่พี่ให้ดูตอน plus นั้นนะคะ เป็นยักษ์หมดเลยค่ะ ก็จะอนุญาต เปล่าค่ะเปล่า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 พูดจนชินนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูกันอย่างสบายใจนะคะ ค่ะอย่าเครียดอะไรมากที่มีเสียงโซกแซงและพวกนี้นะคะ ก็จะมาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันเลย นี่ค่ะก็จะเจอเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างแรกที่จะให้ดูนะคะก็จะเป็นห้อง นี่ค่ะจะเป็นห้อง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 รับแขกค่ะ นี่ค่ะห้องรับแขกโซฟาที่พี่คิดเองนะคะคือมันไม่มีโซฟาในแบบนี้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูนะคะ มันไม่มีค่ะ นี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันไม่มี มันไม่มีโซฟาค่ะ นี่ค่ะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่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 มันไม่มีค่ะทุกคน แถมโซฟาที่พี่ทำอะมันนั่งไม่ได้ แต่พี่ก็เคยเห็นคนอื่นนะ แล้วพี่ก็ลืมเพราะพี่สร้างแล้วมันก็ลืมค่ะ ต่อไปนะคะห้องที่จะให้ดูค่ะจะเป็นห้อง เออครัวค่ะ ห้องครัวค่ะ อันนี้คืออย่างแรกเป็นตรงนี้ก็จะเป็น ดาบค่ะ ก็ในนี้ก็จะเป็นดาบนะคะ นี่ดาบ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  ดาบดาบ ดาบ ดาบเป็นดาบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมีดค่ะสังเกตไหมว่ามีดค่ะ นี่ก็จะเป็นช้อนค่ะ ช้อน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  ช้อนช้อนค่ะ ก็เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเป็นประมาณนี้นี่ก็คือ มัมมี่ค่ะมัมมี่เข้าบ้านค่ะ เข้าเตาค่ะใครเตานี่ก็คือ โต๊ะค่ะ โต๊ะกินข้าวแบบอืมมันไม่กินข้าวแต่ตกแต่งไปนะคะ ตกแต่งเล่นๆค่ะ นี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็น หม้อต้มค่ะ หม้อต้มน้ำนะคะ เป็นหม้อต้มน้ำนะคะ แล้วจะเป็นโต๊ะคาบขนมปังค่ะ หรืออะไรมากมายนี่คือน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ จะ เป็น เอ่อ อะไรนะ จะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นกระจกนะคะ แต่กระจกมันก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่กระจกมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะ อาจจะ ขออนุญาตที่มีเสียงแทรกนะ ขออนุญาตที่มีเสียงแทรกแซงมานะคะ เจออันนี้ก็เป็นที่ล้างมือค่ะ เป็นโถส้วมค่ะ โถส้วม โถส้วมที่มีชักโครกแต่ยังไม่มาที่กด ที่กดเอาขี้ลงไปใส่ท่อค่ะ อืม เป็น นี่จะเป็นเออเออเอออะไรนะ ที่แขวนเสื้อผ้าค่ะ ขึ้นบนไปค่ะ ขึ้นข้างบนไปก็จะเป็นห้องดูโทรทัศน์ค่ะ
ฉีดยามา หัวตั้งหัวเด่เลยกู อ้างว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่น
แล้วก็ขอโทษนะคะ พอดีเมื่อกี้ไปทำธุระมาค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องเลี้ยงน้องหมาน้องแมวค่ะ แต่พี่ไม่ได้ถืออีกมานะ นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะ
มันนอนหลับอยู่ข้างบน วันที่สองเมื่อวานว่ะ วันที่สี่เราไม่ได้ไปมันนอน
เอ่อ อีกแล้วค่ะ ไปทำธุระค่ะ <laughs> ขอโทษที่มีเสียงแทรกแซงนะคะ ต้องขอโทษหลายครั้งอย่างยิ่งด้วยนะคะ พยายามยิ้มอยู่ค่ะ พอดีมีคน พอดีมีคนหาเรื่องแล้วมั้งคะ เย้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  อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ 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 อะไรช่างมาเถอะ จะเป็นที่ดูโทรทัศน์ส่วนตัวค่ะ เราจะไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ เราจะไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ
ใช้วิธีง่ายๆเอามาเป็นโควต้าเศรษฐี
นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คืออันนี้คือที่ปิดค่ะ ที่ปิดนะ ไปนะ จะไปดูกุญแจล็อกกันเลยค่ะ จะเป็นกุญแจล็อกนะคะ อันจะเป็นกุญแจล็อก ล็อกนะ คะ
ต้องสู้รบปรบมือมัน
นี่ค่ะจะเป็นประตูนะ สามารถเปิดปิดได้ตามธรรมชาตินะ สามารถเปิดปิดได้ทำตามธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็คือวิธีดูนะคะ ส่วนสร้างค่ะ ส่วนสร้างอันแรกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ <laughs> ใช้กล่องกล่องสองกล่องใหญ่นะคะ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์ กด ติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะลาเป็นเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้าค่ะ บ๊ายบาย